อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าเพราะอะไรเนี่ยผมถึงชอบ Resident Evil ภาคที่ สาม มากกว่า Resident Evil ภาคที่ สอง นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมทั้งสองเกมเนี่ยเป็นเกมที่ดีนะครับ Resident Evil สอง Remake เนี่ยเป็นอีกเกมนึงที่ผมรู้สึกประทับใจในหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก การออกแบบ costume หรือว่า gameplay เนี่ยมันทำออกมาได้ดีนะครับ แต่นะครับแฟนๆหลายคนรวมถึงผมเนี่ยกลับรู้สึกว่า Resident Evil สาม Remake เนี่ยมันดีกว่า Resident Evil สอง Remake ในในหลาย ๆ ด้านนะครับ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือการออกแบบเกมการเล่นนะครับ Resident Evil สอง Remake เนี่ยรู้สึกว่าจะออกแบบเกมการเล่นออกมาเป็น Survival Horror ก็จริงนะครับ แต่กระสุนกับอาวุธเนี่ยให้มาน้อยมาก รวมไปถึงมีดที่สามารถหักได้ถ้าใช้ไปนานๆนะครับ ซึ่งผมบอกตรงว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อย make sense นะครับ แล้วก็แฟนๆหลายคนเนี่ยก็ก็ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ รวมไปถึงการออกแบบ puzzle นะครับให้ ชวนปวดหัวมากๆ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ไม่ใช่แฟนเกมเดนใจ Resident Evil สอง เนี่ย ถ้ามาเล่นเนี่ยจะหงุดหงิดกับระบบการเล่นแบบ Resident Evil สอง ทันที เนื่องจากว่ามันเป็นการแก้ puzzle ที่ยุ่งยากนะครับ หมุนไปหมุนมา เมื่อมาเทียบกับภาค สาม Remake เนี่ย ผมบอกตรงว่าขนาดผมไม่ใช่แฟนเกมแบบเดนตายนะ ผมมาเล่น Resident Evil สาม Remake เนี่ย ผมรู้สึกว่าการออกแบบแผนที่การออกแบบ gameplay เนี่ยมันดีกว่านะครับ ไม่มึนงงไม่ปวดหัวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าบทเรียนนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดกับ Resident Evil เพียงอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าย้อนไปอย่างเกม Oblivion เนี่ยเป็นเกมที่ออกแบบมาดี แต่ออกแบบ quest มาให้งงนะครับ ไม่มีจุดหมายบอกทางทำให้ยอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนมาถึงภาค Skyrim จำได้ไหมครับ มีระบบ Waypoint ชัดเจนนะครับ กลายเป็นภาคที่ยอดฮิตมาก ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมที่บอก ทางแน่นอนเนี่ยไม่ได้ไม่ดีนะครับ อย่าง Skyrim เนี่ยเนื้อเรื่องดี มีระบบ Waypoint ชัดเจนเนี่ย ผู้เล่นกลับชอบนะครับ เพราะมันขายเนื้อเรื่องมากกว่า ในขณะที่ Resident Evil สอง Remake เนี่ยเห็นได้เลยว่าให้เราเดินไปเดินมานะครับ เดินย้อนไปย้อนมาแบบไม่มีเป้าหมายเลย เก็บนู่นเก็บนี่ชวนปวดหัวหมด แล้วระบบแก้ save แก้อะไรเงี้ยปวดหัวมากนะครับ เทียบกับภาค สาม Remake เนี่ยผมชมเลยว่าภาค สาม Remake เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนที่ที่ไม่งงนะครับ gameplay ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ dodge ศัตรูหรือหลบศัตรูได้ ไม่ใช่แค่ผมนะครับ แฟนเกม Resident Evil สอง หลายเกมบน Reddit เนี่ยก็ชม Resident Evil สาม ว่าเออเนี่ยแหละคือภาคที่ดีที่สุดของ Resident Evil นะครับ ในขณะที่ อาร์ อี สอง Remake เนี่ยระบบการต่อสู้เนี่ย ออกแบบมาได้แย่นะครับ ก็คือคุณไม่สามารถหลบซอมบี้ได้เลยนะครับ เดินไปไหนซอมบี้ถ้ากระสุนหมดก็คือโดนกัดแน่นอน แล้วก็กระสุนใน Resident Evil สอง Remake เนี่ยให้มันน้อยจริงๆ น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆเลยทีเดียว เทียบกับภาค สาม นะครับ ภาค สาม นี่คือไม่ต้องห่วงเรื่องกระสุนเลยนะครับ จะบอกได้เลยว่าการที่ออกแบบเกมมาให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถต่อกรกับศัตรูได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเล่นภาค Resident Evil ภาค Village นะครับ แล้วก็ Resident Evil ที่เป็น เอ่อภาคแรกที่เขาเพิ่งออกมาที่ใช้มุมกล้องแบบ first person เนี่ย ผมกลับชอบมากกว่ามาเล่น Resident Evil สอง Remake สิรู้สึกว่ามันไม่ make sense อ่ะ มันแบบ เออ มันออกแบบมาให้แบบตอบแฟนตอบโจทย์แฟนๆ แบบที่เป็นแฟนคลับแบบสุดๆอ่ะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมที่ทำแบบนี้เนี่ย จุดจบก็พบได้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อย่างเกม Alien Isolation นะครับ ที่ออกแบบมาให้ยากให้น่ากลัวเนี่ย ยอดขายเป็นไงครับ ยอดขายนี่คือ fail นะครับ เทียบกับ Resident Evil ภาค สี่ ภาค ห้า นะครับ ซึ่งบอกตรงว่าภาค สี่ เนี่ยเป็นภาคที่หลายคนชมรวมถึงผมด้วยนะครับ Resident Evil ภาค สี่ เนี่ย มันมีทั้งความแอคชั่น มีทั้งความ horror มี puzzle ที่ไม่มึนงง ภาค ห้า นี่ก็จะเริ่มแอคชั่นมากเกินไปหน่อยนะครับ อย่างภาค หก เนี่ยผมบอกตรงว่าโอเคแหละ มันก็ไม่ work ที่เน้นขายความแอคชั่นมากกว่าความสยองขวัญนะครับ ผมก็ไม่ชอบภาคนี้เหมือนกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพูดถึงยอดขายเนี่ย ยอดขายภาค หก เนี่ยทำยอดขายได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เข้าถึงง่าย ไม่น่ากลัวไม่มี puzzle ที่ซับซ้อนนะครับ ต้องบอกก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆที่ผมไม่ชอบ Resident Evil สอง Remake ก็คือนะครับ อย่างแรกกระสุนน้อย อันที่สองมีดหักได้นะครับ อันที่สามก็คือการออกแบบ map ให้เดินงงไปงงมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยผมบอกตรงว่าภาค สาม เนี่ยสนุกกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกราฟิก gameplay นะครับ การออกแบบให้เราเนี่ยสามารถสู้กับศัตรูได้ ถ้าใครยังไงเนี่ยลองลองไปเล่นดูก็ได้ แล้วก็ลองหาข้อมูลก็ได้นะครับ จะบอกได้เลยว่ามีหลายหลายคนนะครับที่เป็นแฟนเกม Resident Evil เนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าภาค สาม ดีกว่าภาค สอง นะครับ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนความเห็นส่วนตัวนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และผมไม่ได้หมายความว่าภาคสอง Remake เนี่ยไม่ดี มันเป็นภาคที่ดี เพียงแต่ว่าควรจะออกแบบโดยใช้ mechanic ของภาค สาม มาใส่นะครับ โอเค เจอกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ